การแข่งขัน Dress to Impress กลับมาแล้ว เรายังคงเฟ้นหาผู้ที่เก่งที่สุดอยู่เหมือนเดิม และรอบนี้ต้องแข่งขันกันในทีม ย.ยักษ์ และรางวัลของเราวันนี้พิเศษมากเลย ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ร้านเติมเกมของเรา Richman Shop ที่เมตตามาสปอนน้องๆ ดังนั้นรางวัลในวันนี้ที่ หนึ่ง จะได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ที่ สอง จะได้ สามร้อย บาท ทางเราจะส่งโค้ดเป็นรางวัลไปให้ และก็สามารถเติมเข้า Roblox ได้เลย ใครอยากเติม Roblox แบบผ่อนได้ราคาถูกเนี่ยบอกเลย Richman Shop เท่านั้น
ชื่อมูนนี่นะคะ วันนี้มาในคอนเซปต์มีมในละครดังเรื่องหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อโดนัทนะคะค่ะวันนี้หนูจะมาแต่งในที่ทีมเออมาจากเรื่องในวรรณวรรณคดีลำนำนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อจูลี่ไม่มีหลิมจุ่มนะคะ คอนเซปต์ในวันนี้หนูมาในเรื่องราวของหญิงไทยผู้สูงส่งคนหนึ่งค่ะ ในสมัยหนึ่งของไทย
สวัสดีครับ เอ็กครับ Broken Heart ครับผม วันนี้ก็จะมาในชุดอ่าเป็นได้แรงบันดาลใจจากโอปอสุชาตาครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะอ่ะก็น่าจะจำกันได้นะ ฟาร์มเองนะ คอนเซปต์ในวันนี้ของเรานะก็คือแบบว่านักร้องที่สุดในยุค เก้าสิบ แบบที่สุดในดวงใจของทุกคนนะ แล้วก็เขาเคยมาเป็น mentor ใน The Face ด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อกล้องนะคะ วันนี้มาในธีมเป็นแบบสายมูอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่าสวัสดีครับวันนี้วันนี้นีโมวันนี้โมจะมาในคอนเซปต์ที่ว่าเกี่ยวกับความยากจนครับผม
สวัสดีครับผมชื่อท็อปปี้นะครับอ่าวันนี้ผมมาในคอนเซปต์เป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับที่แบบเขาเป็นมีมดังมากๆ เกี่ยวกับคำพูดบางอย่างที่เขาพูดออกมา แล้วก็แบบเขาดังใน TikTok เขาทำคลิปเกี่ยวกับเกม
สวัสดีครับ ผมไข่ดาวนะครับ ก็คอนเซปต์ในวันนี้ก็จะแต่งเกี่ยวกับตำนานโยไกในความเชื่อของลัทธิชินโตของประเทศญี่ปุ่นครับ
สวัสดีค่ะชื่อมัจจินะคะ วันนี้จะมาแต่งในคอนเซปต์อ่าเป็นความเชื่อหลายๆศาสนา แล้วก็เป็นบุคคลที่น่าเกรงขาม แล้วก็เป็นคนที่เราไม่อยากเจอ
และนี่ก็คือผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งหมดในวันนี้ ใครกันจะเป็นผู้ชนะในวันนี้กันแน่นะ ไปดูกันได้เลย แต่ก่อนดูเนี่ยกดไลค์ให้ก่อนนะ มาแฟชั่นโชว์เริ่มทีมยอยักษ์มา คนแรกอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยคนนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นใครอยู่มาทูตกระเทยยัวเพศ
เซ็กซี่โอ้โห ติดแกมไปป้าคุณแม่
เออ
ยัวเพศด้วย
ไปล่าวิญญาณใครจะกลัวครับ พูดก็พูด
อ่ะไปล่าแต้มในนรกเหรอลูก
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอาดีเอาดี
อย่าอย่าอย่าตกอย่าตก มอมมอมมากอีดอกโอ้ยอะไรบ้วนอะไรมา ดุดดุดลายอยู่ดุดลายอยู่ดุดลายอยู่
โอ้
ลายูเหรอสีผมขาว
เออดูลายอยู่เยอะมากเยอะมาก
ฝรั่งแขกคุณแม่เอ้ย
ๆเออนึกว่ารังไม่ได้สระผม
เออ
เฮ้ย
เวลายา
อันนี้ราชินียมทูตปะ
อะไร
ยักษ์โอนี้ตำนานโยไคอ๋อของญี่ปุ่นไงมึงโยไค
อ๋อ
อ๋
นี่ไงมีเขามีเขา
ไก่ญี่ปุ่
อ
น
คือโอนี้เวอร์ชันที่เป็นแบบว่าในแบบกระเทยของนางเป็นโอนี้กระเทยนะอ๋อ
อ่า
ยักษ์โยนีอะนะ
โยโย
โอ้โหดี
โอนี่ไม่ใช่โยนี่อีดอก
โอนี้ โอนี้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 เออเออเออเลิศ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 เออ
เอออุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
เนี่ย
อะไรอ่ะ
โซโซโซมาก
เรียกยัง
เย็บตะเข็บโยเยอเจ้าใช้มือหรือใช้ตีน <laughs> ตีนกำลังเจ้าค่ะ
อะไร
โอ้โอ้บุพเพบุพเพ
ละครเหรอ อ่า
บุพเพสันนิวาสที่มีฉากหนึ่งไง
บุพเพเหรอ
ฉากหนึ่งอ่ะ
แม่กาลเกตเวอร์
เออมี
เออเออเออเวลาเกตไง
นี่อย่างนี้อย่างนี้
อ่าอ่าอ่า get feel อันนี้คือเป็นเป็นแม่การะเกดใช่ไหม
ใช่ใช่เย็บตะเข็บ
ใช่
อ่า
โยเยไงเอออุ้ย
แม่การะเกดขนตาแน่นแน่น
นี่
มึง
อะไรอ่ะ
เอออะไรอ่ะ
ที่มึงชอบไปมัว
ชมพูทวีป
อ่ะห้วยขวางปะห้วยขวางปะ
เออ มาจากนี่นี่เขาบอกว่ายักษากินอะไรเนลาเสวิตายาหรือพระพิฆเนศอ๋อ
เออ อ๋อพระพิฆเน
บทสวดหรือเปล่า
ศ ใช่แล้วตัวสีชมพู
โอมยักษาอะไรสักอย่างอ่ะเออเออแต่เหมือนมากอ่ะ
อ่า
เต็มสิบอันนี้เต็มสิบพระพิฆเนศคะหนูให้สิบคะแนนค่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
หวังผลเวอร์ โอ้ยเนี่ยนี่อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะติดแกรมเกินคุณแม่ผมบางมาก
วันนี้นะคะ
อะไรอ่ะ
รวบ
วันนี้นะคะบีไม่มีบทอย่าเจอมา <laughs> อย่าเจอ
เอออย่าเสิร์ชนะพี่โบเปเวอร์
อย่าเจออีดอกอย่าเจอ
พี่พันจบ
ใช่แต่พี่ชาแล้วก็ใช้วลีว่าอย่าเจอ
พี่อยากเจอ
อ๋อนึกว่าพี่เกดเอ้ยออกมา
อืม
เออ
อ่าพี่ชาพี่ชารวบตึง
อะไรอุ้ย
เอออุ้ยอันนี้
โอปอโอปอ
เออ
อุ้ย
โอปอ
สวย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 
สยามมนุสตรีอ่าอุ้ยเลิศว่ะอุ้ยสวยมากอุ้ยเก็บรายละเอียดเวอร์
เออนี่ คือประจำชาติมากโอ้ยแล้ว แล้วดีดี
ไอ้นี่ล่ะ
ชดาที่แบบชดาล่วงมาไงไม่ใช่
หัว
อุ้ย
ไม่ใช่ถอดหัว
ไม่ใช่หัว
ไม่ใช่ถอดหัวชดาล่วง
โอ้โห
เอออุ้ยเก็บรายละเอียดช่ำอ่ะ
สวยนะเออสวยมากเลยอ่ะ
ดีตกใจนึกว่าปอถอดหัวชม
จึงมาก
ไม่ใช่
ดีอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
เอออะไรอ่ะ
แม่อยู่อ่ะโอ้ยใหม่ดาวิไง
อ๋อ
เออ
อยู่เหนือหัวอืม
รอบนี้มาหลายแม่มาก
<laughs>
เมียตัวแม่มารอบเนี้ย
อ๋อแล้วดูแล้วดูมีฟงมีเฟอร์ด้วยนะ
ตัวแม่ตัวมัมอ่ะ
เออแม่โยถือโฟนรถไปปะ
อ๋อ โอ้แม่อยู่ยุคนั้นมีเฟอร์แล้วเหรอวะ
โอไฮแฟชั่นมาก
เลิศเวอร์ อันนี้อะไรอ่ะ
เออ
นี่อะไรอ่ะ
อุ้ยโซโซอะไรเออ
อะไรอ่ะ อย่าด่ากันเลยนะคะเพื่อ <laughs> ว่าว่าแค่ว่า
อีดอกว่าแล้วหน้าหมาคือใช่อ่ะ
เหมือนมากอีดอก
คือใช่อ๋อ
แล้วแล้วชูสองนิ้วด้วยเมื่อกี้
โอ้ยถ้าอีแก้มว่าคุณแม่
เออ
คือใช่แต่แต่มีไม่ใช่อยู่นิดนึงนะคะแต่
เออเวอร์ชั่นเหมยตู่วี
เว้นไว้ให้คิดนิด
ไอ พี เมื่อกี้อ่า
อ๋อ โอเคแล้วไปอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะคิด
อะไรอ่ะ
ยักษ์เหรอ
มาสเหรอ อะไรอุ้ยอะไรอ่ะไอสเก็ตอุ้ยอะไรเอออะไรอ่ะเออ
ยักษ์อะไรอ่ะ
ฉีกเวอร์อุ้ยฉีกฉีก
เออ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 อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
หนูเป็นอะไรหนูหนูพิมพ์กับลูก
คืออะไรอ่ะ
โซโซโซ
หนูเป็นอะไร
ไม่เออไม่พิมพ์
เออ
อ่ะ
เอออ่าไม่
อา
อ่ะ
เป็น
ผีคิดมัดเป้าไอ้ตัวเขียวเล็บยาวๆอ่ะ
โอเค
<laughs> อีเหรออีคิดว่า
บ้าน
ผีคิดมัดตัวเขียวเล็บยาวๆไงที่มันชอบไปหลอกเด็กอ่ะ
ลง
<laughs>
ตอนนั้นน่ะที่มันที่มันแบบแต่งทุกคิดมากอะ
อ๋อ
เออ โอเคเรามา recap กันดีกว่านะคะรอบสุดท้ายก่อนจะ all winner แล้วนะทุกคนคนแรกดีกว่า ยมทูตทุกคนว่าไง
คือสวยนะโซะนะ
เออแต่งสวย
คือเอาจริงๆดู
อืม
สวยแซ่บ
ออกอย่างเดียวคือเป็นยมทูตคืออะไรป้าเคียว
เออใช่ใช่ใช่
เออ คือเคียวมา
สุดดำมันเดินออกมาแล้วก็แล้วก็อะไรอ่ะ
ความเคียวความสีดำเนาะ
ใช่ใช่
ความแบบ แต่ติดมันมันติดแกรมเยอะไปหน่อยมันแต่ฮอลโลวีนเนาะเอา
อืม
เนาะ
ดีๆ
เออเหมือนแต่งฮาโลวีนแล้วเป็นเป็นแบบธีมยมทูตอะไรอย่างงี้มากกว่า
เออ ไปเดินข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยไปเดินซอยคาร์บอยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ที่บอกเหมือนกระเทยออกมาซื้อถือเคียวเล่นๆยังไม่ดูมีความ
เน้นสวยงาม
ใช
เป็นยมทูต่ใช่ไหมยังดูเป็นความแบบแซบเออเมดสาวอะไรเงี้ยเนาะเอางี้ดี
เมษสาวเออ
เออ
กว่าเพิ่มความที่บอกว่ายากขึ้นไปอีกนะทุกคนจะมีคนละสิบคะแนนแล้วกันรอบนี้
แรงมา
เออให้ได้เต็มที่เลยมาที่คนแรกก่อนเลยมาที่มึงเลยพูดมากพี่สวยกันเลย
ก เกินไปเลย ค่ะ เต็มสิบสำหรับนี่นะยมทูตให้แตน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 
อ่าทาดา
เจ็ด
เจ็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่า
โอเค
ให้ความสวยความติดสวยติดแกรมดูเอาเป็นออกเป็นยมทูตแต่ว่ามันไม่สุด
อืม
แค่นั้นเลย
อืม รองเท้าก็ไม่มีนะขย่งมาเชียร์รองเท้าแก้วเวอร์
เออ
ให้แปดละกันให้ความสวยอ่ะความสวยความหน้าสวยความเป๊ะความแซ่บแต่แบบเออเลยไปนิดนึง
อืม
ให้ห้าพอฮะกลาง
ส่วนตัวนี่มองว่ายมทูตอ่ะมันตรงโจทย์มากคือยอยักษ์เลยแต่พอเป็นยมทูตกระเทยว่าเพศไงมันก็อย่างที่บอกอ่ะมันมันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นมันรู้สึกว่าเป็นเหมือนคนคอสเพลย์เป็นยมทูตออกมาเฉยๆมาคนนี้ดีกว่าทุกคน
อืม
เลิศคนนี้เลิศ
ๆเออ
ยาจกมากแต่ดูไม่ออกนะตอนแรกนึกว่าคนตายเดินออกมาดี
<laughs> มันหลบ
ดูเหมือนโดนเผาอ่ะ
ๆเออนึกว่ายมทูตอะลากคนนี้มา
เออ ไฟไหม้เวอร์
อ่า คือส่วนตัวมองว่าคนเนี้ยทุกอย่างคือเลิศหมดเลยเลิศมากๆเลยนะแต่
เออ
ยาจกมันไม่ได้แปลว่าคนบ้านี่ถูกไหม
มันมอมไง
อืม
คือยายาจกในที่นี้คือ
ความแบบความยมอ่ะ
คนที่แบบอ่าไม่อ่าโจรนู่นนั่นใช่ไหมแต่ว่า
ความจนใช่ไหม
อืม
อ๋อโอ้ใช่มัน
คือ ทุกอย่างจะต้องไปอันนี้คือเขาเขาอ่าพูดพูดเขาเขาทำให้แบบดูเป็นดูดลายูด้วยถูกไหม
อืม
อ่าเป่ายงอารมณ์เหมือนดมกาวแหละง่ายๆ ซึ่ง
เออ
แล้วยาจกเอาตังค์ไหนไปดม
ใช่ซึ่งยาจก
นั่นน่ะสิ
ไม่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 ถ้ามองจริงๆอ่ะคนไร้บ้านบาง
เออ
ค่ะ
คนนะเขาก็แบบเอานู่นเอานี่มาดมได้คือเราก็เหมือนกับว่าเขาเอาเงินมาจากไหนเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่
อ๋ออ๋อ
อืม
เขาอาจจะสื่อไปถึงตรงนั้นหรือเปล่าอ่า
หรือว่าแก้วที่ถือมาเนี่ยคือแก้วขอเหรียญหรือเปล่า
อ๋อ
อ่ะเออใช่มันเป็นแก้วขอทาน
เออ
อ่าอะไร feel นั้นอ่า
อ่า
เออ
ก็เป็นเวเป็นเวยาจกที่แบบว่ามอมมากแล้วก็แบบว่าติดยงติดยาเนาะอืมเลิศถือว่าเลิศ
ถูกแต่เขาก็แต่เขาก็พิมพ์มานะว่าเป็นแบบเออติดยงติดยา
อืม
อ่าใช่ใช่
ด้วยค่ะ
มีลูกเล่นด้วยนะนี่ชอบลูกเล่นมากแบบเป่าออกมาด้วยโอ้โอ้โอ้ทำท่องทำท่าถือนู่นถือนี่ปุ๊บเอื้อเอื้อลงไปขอทานอ่าขอเงินได้เงินมาแล้วทำไงต่อไปซื้อราอยู่พ่นเอ้ยมันเลิศ
เออ เออจะ เออ เพราะว่าเออเป็นแบบทอด
อ่าแล้วชุดเชิ้ตมีความมอมแบบดูออกว่ามอมมากๆอ่ะ
ๆมอมยมมาก
ใช่อันนี้เลิศว่ะชอบ
ให้หกหกละกันนะคือแบบไม่ค่อยเกรดอ่ะ
ส่วนตัวให้ให้แปดรู้สึกว่าอะแต่งตรงตามคอนเซปต์เนาะดูยาจกดูมอมดูแบบเป็นคนจนดูอะไรแบบเออนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างนะคะแต่
อืม
อาจจะยังไม่ทัชพี่เพราะพี่ตอนพอแวบแรกพี่มองเป็นคนตุยไม่ได้มองเป็นยาจกเลยอ่ะ
<laughs>
ให้แปดเหมือนกันครับรู้สึกว่าองค์ประกอบโดยรวมมันตรงกับโจทย์ดี
อันนี้อะไรนะอ๋อผีผี
คนต่อมาโอ
โอ
ญี่ปุ่น
นี้โอนี้
นี้โอนี้เออ
ผีโอ
ยักษ์โอนี้
ยักษ์โอนี้
ให้นึกถึง Dead by Daylight ตัวที่มันถือกระบอกนั่นแหละตัวเดียวกันโอนี้
อืมแต่เป็นเวอร์ชันชะนี
เวอร์ชันชะนีเวอร์ชันเขาดีไซน์ออกมาเป็นแบบชุดเชิ้ตเป็นแฟชั่นละกันให้ดูความสวยความนู่นนี่นั่นเนาะ
เออ
ผมให้แปดละกันฮะเพราะว่าแบบรู้สึกว่าองค์ประกอบโดยรวมสวยดี
ให้เก้าแล้วกันเพราะว่าชอบยักษ์โอนี้มาก
ให้แปด บวก
เออ
อะ
คือดูอย่างเดียวที่เป็นพี่ยักษ์โยนี
เออ
<laughs> เป็นไร
เอาแค่นั้นเลย
ติดติดคอตายเดี๋ยวอีดอกเอาไป
ไม่คือแบบจะพูดแบบสำหรับนี่คือดูเป็นดูเป็นยักษ์เป็นโยอะไรนะโยนปโยนิโอนิอะไรเนี่ย
อ่า
โอนี้ยักษ์โอนี้เออ
คือแค่เข่า
ใช่
เออ
คือเอาเป็นรูปแบบอันต้องเข้าใจเขาเหมือนเขาทำมาเป็น feel แบบว่าเออนี่เองแต่มันก็ดูไม่เป็นยักษ์จริงๆอ่ะมันมันดูเป็นแค่เข่าเหมือนกันนี่คิดเหมือนที่สวย
ใช่
เออเป็นฟิล์มคอสเพลย์แหละ
จริงๆตัวต้องเป็นสีนะถึงจะไอเนี้ยนะถึงจะดูเป็นยักษ์อะเนาะ
อืม สีเขียว <laughs> เป็นฮักเหรอ
ไม่สีแดงยักษ์ยักษ์โอนี้มันเป็นสีแดง
อ๋ออ่าใช่ใช่เนาะเออใช่ยักษ์ญี่ปุ่นจะแดงๆแบบน่ากลัวน่ากลัวอ่า
ใช่ ใช
อืมอื่ ม
อ่ากาลาเกตอ่ะ
เอาดีปะแบบแรกคือมองเป็นเอ่อกระสลองช้องปีบ
<laughs> ใช่
<laughs> มันเหมือนเกิน
ใช่
เออ
เสร็จแล้วกันแม่คือช็อตนี้คือแบบไม่ค่อยได้เห็นผ่านตาอีช็อตบทบทพูดเนี้ย
เหมือนปุงพูดเลยคือบทเนี้ยฉันไม่คุ้นเลยพูดขึ้นมาแวบแรกอ่ะอาจจะด้วยความที่แบบว่าฉันไปไปไปคุ้นกับบทอื่นเลยมั้ง
<laughs>
ไอฉากนี้ไอซีนนี้มันจะอยู่ซีนเดียวกันที่แบบตบลวกทีเดียวสามคนอะ
เห็นภาพเห็นภาพอ่ะให้ให้ให้แปดละกันเพราะว่าแต่แต่งแล้วแบบอุ้ยดูตัวตัวร้ายจริงตอนแรกอ่ะตอนแรกจะให้เจ็ดเพราะว่าด้วยความที่ว่าทำไมไม่ไม่ไม่หญิงกาลเกตมันดูจึ้งดู fierce ดูอะไรจางอ๋อมเป็นร่างร้าย
อ่า
ผมให้หกละกันฮะรู้สึกว่าแบบว่าเออคอนเซปต์ดีแต่ชุดแบบมันมันไม่มีอะไรเลยอ่ะโอเคเอาหกเลย
อ่าใช่ใช่ใช่มันเรียบไปเนาะ
ก็ชุดไทยเรียบๆอะเนาะ
ใช่ อ่ะคนต่อมาคนต่อมา น
โอี่ โซอันนี้บอกเลยว่าเดินออกมาตอนแรกฉันก็ฉันคิดว่าเป็นพิฆเนศ
เออแต่
อืมอืม
เพราะว่าตัวชมพูว่าฉันจำได้ว่าพิฆเนศตัวชมพู
ใช่ดูดูดูออกแล้วว่า คือออกมาเป็นพระพิฆเนศร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เดี๋ยวจะบอกทุกคนก่อนว่าคนเนี้ยเขาใช้
อ่า
ว่า
คำว่ายักษากินเนอะไรเนี่ยเนลาเสวิตายาอะไรเนี่ยจริงๆมันมันเป็นอะไรที่อยู่อ้อมอ้อมเกินไปอ่ะเก็ตปะ
อ่า ชื่อพระพิฆเนศเหรอ
อืม
อ่า
อ้อมเกินไปคือเขาพยายามจะเล่น
คือชื่อแบบทางการเหรอ
เขาจะพยายามเล่นพระพิฆเนศนั่นแหละแต่พอพระพิฆเนศไม่มียอยักษ์ไงเขาเลยต้องเอาอะไรที่มันเอออะไรใช่คือหรือว่ามันเป็นอีกชื่อหนึ่งของพระพิฆเนศนี่ไม่แน่ใจนะแต่ตอน
ก็เลยหาเออ
search เมื่อกี้งงๆอยู่ยังยัง
เออหรือเปล่า
พยายามหาแล้วไม่ไม่เจออ่ะ
ใช่ ก็เลยไม่รู้แต่ว่าบทเนี้ยเป็นมันมันคือบทสวดที่บอกโอมยักษาซัมอย่างนี่แหละถูกไหม
อ่าเป็นบทสวดพระพิฆเนศบท
อื ม
อ่าใช่พอพิฆเนศ
สวดบูชาพระพิฆเนศ อ๋
เออ
ใช่ ซึ่งอาจจะอ้อม
อ get feel get feel
ไปแต่ว่าอ่ะก็ยังอยู่ในธีมยอยักษ์ได้อยู่ถือว่าโยงเข้ามาแบบโอเค
อืม ได้ก็ทำได้อยู่
ได้อยู่ยังไม่ใช่แค่แบบว่าเอามาแบบงงๆเหมือนตอนที่แบบเราจะเจอ
โอ้
ใช่
กันอ่ะพี่สวยก่อนละกันมูบ่อย
อ่ะ อันนี้ให้สิบค่ะจึ้งนะคะ
เอ อ
โอ้พระพิฆเนศหนูสิบ
อ๋อมี
สิบสิบ
มีเลสไนเหรอ
จะขออะไรหรือเปล่าคะ
อะไรนะคะไม่มีค่ะคือให้สิบด้วยความซึ่งอัน
อ่า
อ๋อ
นี้เดินออกมาคือ
อ่าโอเค
ความหูอะคือเป็นแบบนี้เลยหูช้างเลยอืม่พระพิฆเนศเลยแล้วผิวอะฉันจำได้ว่าผิวชมพูอะคือพระพิฆเนศแน่นอน
ใช พระเนตรเลยแล้วสีคือทำดีนะทำสีแบบสีนี้เลยเนาะ
ใช่ แต่เอาจริงๆป่ะขาดอย่างเดียวแต่ฉันแต่ฉันว่าเกมทำไม่ได้คืองวง
งวงคิดเหมือนกันงวง
ใช่
ถ้าทำได้คือ
ถ้ามันมีพ็อปง่วงอะเนาะ
เป๊ะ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 ทุกอย่าง
โอ้
ใช่แต่
แต่หนูให้สิบนะคะ
<laughs> แต่มาแต่ชอบความที่ไฮไลท์หน้าสีขาวคือคลายมากเลยเนาะ
อ่าใช่
อืม
เออ
อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
ส่วนผมนะครับให้เก้าเลยครับเพราะโดยรวมสวยมากแต่แบบนั่นแหละอย่างที่พี่แจ๊คบอกมาคอนเซ็ปต์มันอ้อมไปหน่อยก็เลยหักแบบนิดเดียวเลย
อืม
ให้สิบเลยค่ะเพราะว่าสีชมพูชอบมากชมพูทวีป
อ่ะ
I love
ไอ้นี่ให้คะแนนง่ายดีนะเออเลิศว่ะ
<laughs> ง่ายเลยก็มันสวยมันจึ้งอ่ะ
เออสีชมพูเลิศอ่ะนี่พี่ชา
โสะเลย เออ
อ่า
อย่าจืออันนี้คืออย่า
อืม
พี่ซ่าเนาะนี่คือพี่ซ่าเนาะ
จือ อ่า
อื
ส่วน
ม
ชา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 เนาะ
ส่วนตัวมองว่าเขาก็เล่นวลีที่แบบเออมันกระเทยดีอันนี้อันนี้ถือว่าแบบทำการด้านมาเลิศอยู่เพราะว่าน้องคนนี้เคยแต่งเป็นทัตสึมากิหรือชื่ออะไรวะที่มันไปอยู่ในวันพันแมนอะตัวผู้หญิงอะ
อ่า เออ
อ๋ออ๋ออีกผม
อ๋อใช่
อ๋อตัวเขียว
เขียวอะนะ
อ่า
เขียวผม
หรือใคร อ่
ซึ่งอันนั้นอาจจะดู
เขียว
า
เรียบเกินไปแต่นี่คือมันมีความลูกเล่นยาเจออะไรมันก็เออตลกดีแล้วเหมือนกับชุดเชิ้ต
อืม
อืมอืมอืม
ได้เลยเนาะอ่า
ผมให้หกฮะคะแนนเท่ากับอันนี้เลยกาลเกตเลยรู้สึกว่าชุดแอบแบบไม่ไม่ค่อยมีอะไรไปหน่อย
ให้แปดค่ะหักหนึ่งคือดอกมาพี่ดูไม่ออกว่าเป็นพิชา
แต่ออกมาดูรู้ว่าเป็นรายการประกวดซัมอย่างตอนแรกอะเออ
คือพี่ดู อ่าใช่อาจจะน่าจะเป็นแบบ
อืม
ที่ในหัวคือเป็นนางงามไม่ก็นางแบบไม่ก็อะไรสักอย่าง
อ่า
เออตอนตอนแรกตอนแรกคิดว่าประกวดนางงามหักอีกหนึ่งคะแนนคืออะไรไหมไม่
เออฟิลนางแบบเนาะ
acting อะไรเลยอย่างน้อยก็แบบชี้หน้าด่าก็ได้ตบก็ได้มันมีไหมไม่รู้
ไหนดูซีไหม ไม่ชี้ไม่
เออก็
เออ
ไม่ชี้เลยไม่ทำอะไรเลย
นิ่งนิ่งเลย
นิ่ง
เออนิ่ง
นิ่ง
เลยนิ่งมากเออ
เลยอยู่ทัสเอลก็ได้เบียร์เจอ
<laughs> เออเออใช่
เออ
ให้หกละกันมันธรรมดาไปหน่อย
เนี่ยไปเนาะใช่
อืม
อ่ะคนต่อมานี่โอปอ
นี่อันนี้คือซึ้งอ่ะ
เออ
จึ้งอ่ะจึ้งจึ้ง
อันนี้คือเลิศใช่อันนี้คือเลิศ
เออ
มีความค่อนข้างเหมือนนะเหมือนเลยแหละ
ทั้งทั้งการแต่งตัวการ present ทุกอย่างคือทำออกมาได้ดี
และเนี่ยชอบตอน present นี่คือต้องบอกก่อนว่าเขาเขาไม่ได้มาบอกว่าโอปอคอหลุดนะ
เนี่ยตอน
อ่า
คือเขาพยายามทำให้ดู
อ่าอ่า
เป็นสื่อ
เหมือนเหมือนในในในตอนเดินออกมาที่โอปอมีการตึ้งแล้วก็ชฎาหลุดคือบอกเลยว่าการชฎาหลุดของโอปอเนี่ยก็มีสองเสียงเอ่อขึ้นมาที่บอกว่าหนึ่งเลยบอกว่าโอปอตั้งใจสองคือเป็นเอ่ออุบิเหตุแต่ใดก็ตามเนี่ยคืออันนี้คือการเก็บรายละเอียดในเวทีนั้นเฉยๆนะคือมีการแบบเก็บรายละเอียดเยอะมากนะค่อนข้างจะเฟี้ยวอยู่คนนี้
อ่า
ผมให้สิบเลยฮะชอบแบบชอบมากๆแล้วเหมือนมากสวยมากโดยรวมทุกอย่างดีไปหมดโอเคครับสิบคะแนน
ให้สิบเหมือนกันเพราะว่าทำดีมาก present ดีมาก
อืม
ให้สิบ
ให้สิบเหมือนกันค่ะคือเอาจริงๆคิดว่าตั้งแต่สัมภาษณ์แล้วว่ามันจะต้องเป็นโอปอชุดประจำชาติแน่นอนแต่ไม่คิดว่าน้องจะทำถึงขนาดนี้
แล้วก็ไม่คิดว่าจะ present ได้โอเคขนาดนี้
อ
จริง
เออื
ม
ซึ่งอ่ะคือเก็บรายละเอียดดีมาก
อ่ะคนต่อมานี่
เออ
อื ม
แม่หยัว
อี อีลูเมียปะอ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แม่หยัวแม่หยัวแม่หยัว
ไม่ใช่อีลูเมีย
อิ
เออ
อ๋อแม่อยู่อ่ะ
ลูเมีย skin ไทยเหรอ
<laughs>
นึกว่าอิลูเมียเออ
ให้หกละกันมัน แต่งแต่ง feel แต่งคอสเพลย์แบบแต่งเหมือนเฉยๆอะแต่งเลียนแบบเฉยๆอะอืม
อืม ส่วนตัวนะมองว่าพอแต่งเป็นใครบางคนอ่ะใช่ปะถ้าชุดมันไม่ได้ดูมีความยากอะอันนี้คือชุดค่อนข้างง่ายนะแต่หน้าหน้าดูไม่เป็นใหม่ดาวิกาเลย
ให้หกพอ ใช่
กำลังจะพูดเลย
เออ
น่าน่าดูแรงเนาะ
เนี่ยที่ฉันจะคอมเมนต์
หน้าดูแรงใช่
น่าดูแรงเนาะเฟียส
จะมีคนนึงอ่ะตอนนั้นไม่มีใครมีมีเนี่ยเป็นคนเดียวที่เป็นกรรมการวันคริสต์มาสมีคนนึงแต่งเป็นเอ่อมาลายแคลรี่ซึ่งมาลายแคลรี่มีคนแต่งสามคนแต่มีคนหนึ่งที่ดูแบบเหมือนสุดเลย
อืม
<laughs> คือพอเขาเลือกหน้าได้แบบได้แบบมันเหมือนอ่ะเออใ
อะไร
หน้า
ช
เข้า
เออความเหลี่ยมความอะไรไง
่ อ่าใช่ ความนู่นความนี่เนาะ
ให้หกค่ะอย่างที่บอกว่าอันนี้อันนี้ถ้าถ้าถ้าดูภาพรวมเลยนะถ้าไม่ได้แบบไปรีไป search แบบว่าหรือว่าเคยดูแม่หยัวจะจะไม่รู้ว่าชุดแบบไหนใช่ปะแต่มันคือแบบชุดไทยอะไรแบบเนี้ยชุดไทยใส่ใส่ชฎาแล้วด้วยความยิ่งหน้าเป็นแบบ
อืม
fierce fierce ปังปังคิ้วโก่งอีกก็เลยแบบดูไม่ออกว่าเป็นใหม่ดาวิกาหรือว่าแม่หยัว
เหมือนฝรั่งมาแต่งชุดไทยอ่ะ
หน้าฝ่อ
อืมอืม
ฝอ
หน้าฝ่อ
ใช่แต่แต่ว่าแต่ว่าคิดว่าน้องคงทำการบ้านมาก็น่าจะแบบแต่งแต่งเหมือนแม่หยัวแหละ
อืม อ่าใช่
ให้อืมหกเหมือนกันครับผมรู้สึกว่าหน้าไม่ใช่แม่หยัวแล้วก็ไม่ชอบพัดอะถือพัดมาทำไม
อืมไม่อยู่ไม่มีพัดเหรออันนี้ไม่เคยดูไม่เคยดูไม่อยู่มี
ร้อนไง
พัด
พัดไหม
ไม่มี
เอาเหรอโอเค
ไม่มีหรออืม
ไม่มี ใช่ไม่มี
อาจจะร้อนเนี่ยอาจจะ feel แบบตัวแม่ไงอ่า
เออ
อ่ะคนต่อมา
เลิศ
ถูก
ยี่สิบค่ะ
เออ
<laughs>
เออ
เหมยตู่นั่นไงอ๋อนั่นไงเขากูบอกแล้วว่า
กู
วี ไอ พี
อ่า
เออ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เยวาพี่วานางชอบทำแบบสองนิ้วอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋ออ๋อ
เออแอคแอค
เออ
อ๋อนึกว่า
อ่า
วี ไอพี นะคะอะไรเงี้ย
ไม่ใช่
<laughs> วี ไอ พีไว้ตัว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ไหม
เออเกมเมอร์ค่ะ
เออแล้วไป
เออ คือองค์ประกอบอะชุดเชิ้ตคือเป็น
คือเลิศ
signature นางเนาะทุกอย่างคือเหมือนนางมากอ่ะ
<laughs>
ถูก
สำหรับผมอะครับผมให้สิบไปเลยชุดนี้ชอบมากคือเหมือน
เออ
เออ
มากทุกอย่างการ present ทุกอย่างคือใช่เลยพี่วามา
อ๋อ
ถูกสิบค่ะพี่วาวาสิบนะคะพี่วาวาตึงตึงอะไรดีเดียวอะไรนะ
ก็โดนเขาด่าหรือเปล่า ก็โดนเขาด่าหรือเปล่าอ๋อ
ไม่มี ไม่มีไม่มีกลัวโดนด่าอะไรแต่ว่าติดนิดเดียวตอนแรกว่าอุ้ยหุ่นไม่เหมือนอ๋อแต่ลืมไปว่ามีเวอร์ชั่นเหมยตู่วี
เออ
ไอ พี แบบ เอซีมันเป็นแบบนี้คือเอวแบบปั้วอย่างนี้เลยเอวเป็นรูปตัววีอ่ะ เออคือแบบวีเลยอ่ะวีปักปักอ่ะ
สิบค่ะเพื่อนช่วยเพื่อนค่ะ
อ่ะงงเวอร์
นี่มา
คนเนี้ยจะมองว่าเขามาในแบบว่าเวคาดไม่ถึงมาแมม feel แบบเออมันก็ตลกดีเป็นพี่วาเนาะ
เออ
เออ
อ่ะโดยพี่วาแต่ว่าองค์ประกอบโดยรวมทุกอย่างคือเขาแต่งเหมือนมากแต่ว่าชุดไม่ได้มีความยาก
พอดีปะ
ชุดไม่มีความยากเลย
อืม
คือเนี่ยชอบชอบตรงเอาวลีนางมาเล่นแล้วเป็นวลีเลิศ
อืม เลิศอย่าด่ากันนะคะอ่า
อย่า เออถูก
ใช่ใช่ตรงนี้มันเลิศแต่ถ้ามาเรื่องชุดอะชุดนี่มองว่าไม่ได้ยากแต่ก็เข้าใจว่าเก็บเก็บ
อ่ะใช่
อืม
รายละเอียดของพี่วาเขาก็ใส่ชุดแบบนั้นเฉยๆ
ชอบแบบนี้
เออบ่อย
ใช่
อ่า
ใส่บ่อยอะไรอย่าง
ใช
ชอบใส่แบบนี้
งี้
่
เลย
มาคนต่อมาคนนี้ส่วนตัวกูมองว่า
เออ
<laughs> งงอ่ะ
โอ
เออ
เออ้
เหมือนอดีมากผีวันคริสต์มาสอะ
กินสกินกินเหมือนเหมือนกิ
คือเล็บเล็บยาวแบบ
<laughs>
นน่ะไอตัวที่แบบเออ
ฉีดฟิลเลอร์ฉีดฟิลเลอร์โหนกแน่นๆอะ
ใช่ ใช่แล้วคือแต่งเหมือนนะเหมือนมากเหมือนกินจริงๆเหมือนโคตรๆไอไอผีมันคิดมากดูดิเห็นปะ
เออ เออถู
เดี๋ยว
ก
แต่เขา
ถ้าใส่ fur มาหน่อยเปลี่ยนชุดหน่อยใช่เลย
เออเป็นชุดซานต้าใช่เลยผีคิดว่า
ถูกแต่เขาบอกว่าเป็นอะไรนะเนี้ย
คือเขาพิมพ์งงอ่ะพิมพ์ว่าแบบไงเขาพิมพ์ว่าเป็นผียักษ์แย่แย่กีทะลุเขาแย่หรือเปล่าเขาพิมพ์ว่า
อะไรอะ
แย่
แย่
แย่เหรอ
แย่เหรอ
แต่เขาลืมหอหีบเหรอ
ยักษ์แย่กีทะลุอ๋อ
เออ
ยักแย่
อ๋อ
คือ
แย่กีทารุ
น่าจะ feel นั่นแหละ
คือเอาตรงว่าก็ก็เข้าใจว่าเป็นเด็กแหละเอาโอเค
เออ อ่ะ
อ่า
อาจจะพิมพ์ผิดบ้างอ่
เข้าใจแบบว่าเออแบบ
เออ
พยายามให้มีลูกเล่นลูกอะไ
า อ่
เป็น feel ตั้ง
ร
า
ชื่อเออ
ยักเฉยๆไม่ได้ไม่ได้เด้อปะน้อยมันออก
ไม่ได้ ต้องแย่ด้วยต้องแย่กี้ด้วย
ไม่ได้ อืม
แย่กี้ด้วยกีกี้บา
เออ
แย่
รุกี้
แย่เกียร์
เออพี่ให้คะแนนความเหมือนแล้วกัน
เออ เพื่ออะไร
เหมือนผี
เพื่ออะไร
ไม่ใช่
คริสต์มาส
<laughs> แย่มาก
น้องอาจจะมาผิดวันผิดคอนเซ็ปต์ไงมาช้าไปนิดนึง
โอ้ยอ่ะ
เออเท่าไหร่ล่ะ
หกไอ้ดอก
อ๋อ
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ยโอ้ย
ใช่ยาวีนใช่ยาวีนใช่ยาวีน
หกค่ะ
สำหรับผมนะครับผมเอ่อให้ให้สี่แล้วกันครับถ้าเป็นคอนเซปต์ยักษ์คิ้วเนี่ยน่าจะดี
<laughs>
เออ
คือ
เออเหรอ
ตอนสัมภาษณ์ก็บอกเป็นวรรณคดีสักอย่างอ่ะนี่ก็ดูแล้วพวกนางยักษ์ที่แบบว่าไล่พระไล่นางเงือกพระอภัยมณีแต่แบบมันมัน
เออ
เออ
มันก็เกินคาดมันไม่เหมือนยักษ์เลย
เออนะ
อันนี้เหมือน
นางยักษ์ร่างเล็กไง
อันนี้เหมือนปะ
เออ เออ
เหมือนตัวเขียวมาแล้วแต่กูหยิบอะไรได้มาแล้วกูพิมพ์ให้ตรงที่กูแต่งดีกว่า
<laughs>
แย่
มีดเมื่อแล้วแยกแยกกี่
เออ
แย่
คืออุ้ยอุ้ยไปทันแล้วสามสิบวิคุณแม่หยิบหยิบมาแล้วก็มาพิมพ์ยังไงก็ได้ให้ตรงที่แต่ง
อ่า อ่า อะไร feel นั้น
ให้ห้าละกัน
และรอบนี้ก็มีผู้ที่คะแนนเท่ากันถึงสองคนด้วยกัน คนแรกสยามมนุษย์สตรี คนที่สองอย่าด่ากันเลยนะคะ เพื่อสังคมเกมที่ดี แต่ถ้าและผู้ชนะในครั้งนี้ได้แก่ สยามมนุษย์สตรี ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ